สวัสดีสมาชิกตำรารถทุกท่านด้วยนะครับ ทั้งสมาชิกใหม่แล้วก็สมาชิกเก่าอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ทางตำรารถนะครับ ก็จะมารีวิวรถบ้าน1คันนะครับ ซึ่งเป็นรถใช้งานปกติทั่วไปนี่แหละครับ ก็กำลังติดต่อพูดคุยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องราคานะครับ หากจะมีการซื้อขายอยู่นะครับ ก็ ระหว่างพูดคุยระหว่างรอนะครับ ก็เลยนำมารีวิวให้เพื่อนๆสมาชิกได้ชมกัน เนื่องจากคันนี้มีความแปลกแล้วก็มีความต่างจาก Big M ทั่วไปประมาณหนึ่งนะครับ จะแปลกและต่างจากเดิมประมาณไหนยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เริ่มจากภายนอกนะครับ ก็ฝากระโปรงก็จะมีการเจาะใส่ฮูดระบายอากาศเข้ามานะครับ แล้วก็กระจังหน้าที่ดูแปลกตานะครับ ซึ่งบ้านเรานะครับสำหรับกระจังหน้าตัวนี้นะครับ ไม่มีขายแน่นอนนะครับ ก็จะเป็นกระจังหน้าของโทริโน่นะครับ ก็คือของอเมริกาหรือของญี่ปุ่นนั่นเอง ที่จะเป็นอยู่ในกระบะของดัสสันนะครับ หรือว่าถ้าเป็นบ้านเราตรงนี้ก็จะเป็น Big M เป็นนิสสันนั่นเองนะครับ ที่เปลี่ยนมา ส่วนกันชนนะครับ กันชนหน้ายังเป็นกันชนเดิมเนาะ ตอนแรกผมเข้าใจว่ากันชนหน้านั้นก็มีการเปลี่ยนมานะครับ แต่ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นกันชนหน้าตัวนอกเนี่ย มันจะมีมุมไฟที่เพิ่มเข้ามาประมาณหนึ่งนะครับ ก็จะต่างกันอยู่ประมาณ2รุ่นสำหรับกันชนตัวนอกนะครับ ตรงนี้ทางตำรารถก็ไม่ได้เตรียมมาให้ดูนะครับ ว่ามันกันชนนอกมันมีพิเศษกว่ากันชนปกติยังไงนะครับสำหรับตรงนี้ต้องขออภัยด้วย โดยรอบนะครับสีก็ทำสีมาใหม่นะครับทั้งคันเลยนะครับ แต่ว่าทางด้านกระบะหลังเนี่ยจะเป็นการลอกสีนะครับ ก็จะเหลือแต่เป็นแบบเหล็กแบบดิบๆอย่างนี้เลยนะครับ ก็เป็นรถใช้งานนะครับสำหรับบรรทุกเขาก็กลัวสีจะถลอกนะครับ ก็เป็นธรรมดานะครับสำหรับตรงนี้ ก็โดยรวมภายนอกนะครับ ก็จะมีฮูดนะครับที่ใส่เข้ามาใหม่ แล้วก็กระจังหน้าที่เป็นของตัวนอกนะครับ นอกนั้นก็ยังเป็นของเดิมนะครับ เป็น Big M ปกติเหมือนเราใช้งานกันทั่วไปนะครับ ทีนี้มาดูภายในนะครับสำหรับความต่างของภายในนะครับ เปิดประตูมาจะเห็นเลยนะครับว่า ประตูเนี่ยเขามีกระจกไฟฟ้านะครับ ปรับกระจกไฟฟ้ามีทั้ง ตัวล็อกนะครับ บานประตูตัวล็อกกระจกนะครับ ซึ่ง Big M บ้านเรานะครับ ไม่มีแน่ๆนะครับสำหรับตัวแบบนี้ ตอนแรกผมถามกับทางเจ้าของรถนะครับว่า ตัวนี้เนี่ยบานประตูเนี่ยคือลอกเฉพาะตัวมอเตอร์แล้วก็สวิตช์ปิดเปิดมาหรือเปล่านะครับ เจ้าของก็บอกว่ายกบานประตูจากนอกมาเลยนะครับ ทั้ง2บานเลยนะครับ ก็สั่งจากนอกมา ยกเซตเลยนะครับ ยกทั้งบานประตูก็คือได้คอนโซลได้กระจกนะครับ แล้วก็ได้ สวิตช์ปิดเปิดตัวกระจกไฟฟ้านั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นการลงทุนที่ค่อนข้างคุ้มมากนะครับสำหรับ บานประตูนะครับ เพราะว่าในยุคนั้นนะครับมีการทำกันอยู่ประมาณนึงนะครับ เกี่ยวกับการทำกระจกไฟฟ้านะครับใส่ Big M แต่ว่า คือเอาเฉพาะตัวมอเตอร์มานะครับมันไม่คุ้มนะครับทั้งคอนโซลอะไรเงี้ยครับก็ประกอบใส่ยากนะครับซึ่งเพิ่มเงินอีกนิดนึงนะครับซื้อเป็นบานประตูมาเลยจะคุ้มกว่านะครับก็ตรงนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับพวกFC Big M นะครับที่ได้ให้ข้อมูลกับทางช่องก็ต้องขอขอบคุณด้วยครับส่วนภายในนะครับในจุดอื่นๆนะครับของตัวคันนี้นะครับก็เป็นของเดิมเกือบทั้งหมดแหละครับไม่มีการปรับแต่งปรับเปลี่ยนแต่อย่างใดเนาะ คอนโซลหน้านะครับก็ยังเป็นคอนโซลเหลี่ยมนะครับว่าก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับจริงๆตอนแรกผมเข้าใจว่าเปลี่ยนเหมือนกันแต่ว่าทางเจ้าของก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับใช้เป็นของคอนโซลเดิมติดรถเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นหลังจากรุ่นนี้ก็จะเป็นคอนโซลโค้งเนาะสำหรับ Big M ฝาแดงครับทีนี้มาดูช่วงล่างครับสำหรับช่วงล่างคันนี้นะครับตอนแรกความเข้าใจคิดว่ามีการดัดแปลงเพิ่มเติมหรือว่าเสริมแหนบมานะครับแต่ว่าคันนี้ไม่มีนะครับก็ ปรับเปลี่ยนแค่อย่างเดียวนะครับก็คือใส่โช้คที่อึดขึ้นแล้วก็ กระบอกใหญ่ขึ้นนะครับรับน้ำหนักได้มากขึ้นเท่านั้นเองนะครับก็ไม่ได้มีอะไรดัดแปลงเพิ่มเติมครับสำหรับช่วงล่าง ครับทีนี้เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันนะครับว่าเขามีปรับเปลี่ยนตรงไหนมาบ้างนะครับ จากที่ดูตรงนี้เลยนะครับเครื่องยนต์ของบล็อกนี้เนี่ย Big M ปี 9495 เนี่ยยังไม่เป็นฝาแดงนะครับก็เป็นเครื่องยนต์รหัสเก่านะครับซึ่งหรือว่าเรียกว่าฝาดำก็ได้นะครับแต่ตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นฝาแดงจะเป็นรุ่นคอนโซล โค้งไปแล้วนะครับก็คือปี 96 นะครับ คันนี้นะครับเปลี่ยนมาใช้เป็นเครื่องฝาแดงนะครับรหัส BD25 นั่นเองนะครับ แล้วก็เพิ่มเทอร์โบเข้ามาแล้วก็อินเตอร์คูลเลอร์ในระบบวางนอนนะครับวางคว่ำลงกับเครื่องยนต์ ถือว่าเป็นการเก็บทำมาค่อนข้างดีนะครับถ้าการเขาเรียกว่าการเสริมมาประมาณอย่างเงี้ยนะครับก็ดูไม่รก นะครับแล้วก็ดู โอเคครับดูมาตรฐานไม่จุกจิกด้วยนะครับแล้วก็ระบบสายไฟต่างๆนะครับแล้วก็สายท่อทางเดินนะครับก็จัดเรียงอย่างสมบูรณ์นะครับดูพร้อมใช้งานมากๆ ถือว่าพร้อมครับสำหรับ Big M คันนี้ครับค่อนข้างดี ครับก็มาดูสรุปโดยรวมนะครับกับ Big M คันนี้นะครับ สำหรับ Big M คันนี้นะครับก็ขออนุญาตเรียกว่า Big M ฝาแดงแล้วกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดสมาชิกท่านไหนนะครับที่เพิ่งเปิดเข้ามาดูก็ต้องขออภัยด้วยกลัวจะเกิดดราม่าว่าเอ้ยเรียกผิดหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าฝาแดง คอนโซลหน้ามันจะไม่เป็นอย่างนี้นะมันต้องโค้งนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ ทางช่องขอเรียกว่าฝาแดงละกันสรุปง่ายๆเลย นะครับเพราะว่าเขาเปลี่ยนเครื่องใหม่มานะครับเป็น BD25 มา สำหรับตรงนี้เลยเนี่ยจากภายนอกนะครับถือว่าค่อนข้างทำออกมาได้ดีนะครับสำหรับการทำสีก็ถือว่าเจ้าของค่อนข้างจะลงทุนพอสมควร เพราะว่าดูจากการทำสีแล้วเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับก็เป็นการลอกสีอย่างที่ได้บอกไปในเมื่อต้นคลิปนะครับให้มันเกิดความเรียวความดิบนะครับแล้วก็ดูแลรักษาง่ายนะครับเพราะว่าไอ้ตัวฝากระบะเนี่ยมันเปลี่ยนใหม่ได้อยู่ตลอดนะครับถ้าเกิดว่าเลิกใช้งานนะครับก็ยกฝาเก่าตรงนี้ทิ้งไปนะครับก็เอาฝาเดิมที่เป็นสีแดงตัวเดียวกับรถนะครับมาใส่นะครับทางเจ้าของก็พูดมาอย่างประมาณอย่างนั้นนะครับก็จบก็ง่ายก็คือตอบโจทย์นะครับ ช่วงล่างนะครับแชสซีโอเคครับยังสมบูรณ์พร้อมใช้งานโช้คก็เปลี่ยนใหม่นะครับเป็นโช้คที่ถึกขึ้นสำหรับบรรทุกนั่นเอง นะครับทีนี้มาดูภายในนะครับสรุปภายในกันภายในนะครับอย่างที่ได้เรียนไปนะครับก็คือเขาเปลี่ยนบานประตูทั้ง2บานมาเลยนะครับใส่เป็นระบบกระจกไฟฟ้าเข้ามานะครับแล้วก็มีพวกตัวล็อกประตูนะครับตัวล็อกกระจกดูมาตรฐานนะครับก็เป็นของตัวนอกตรงนี้ไม่ได้มีการดัดแปลงนะครับใช้ของ ตลาดทั่วไปนะครับก็คือใช้ของนิสสันบิ๊กเอ็มนี่แหละแต่ว่าเป็นตัวนอกนั่นเองนะครับเอามาใส่ถือว่าเป็นการทำค่อนข้างดีนะครับ ภายในยังดูดีนะครับดูสวยเบาะที่นั่งทุกอย่างนะครับคอนโซล นะครับถือว่าพร้อมใช้งานมากๆสำหรับภายในคันนี้ สำหรับเครื่องยนต์นะครับตรงนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆสมาชิกจะมองนะครับว่ามันโอเคไหมมันคุ้มไหมหรือว่ามันมีความไม่สบายใจตรงไหนยังไงนะครับก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ทางช่องมองว่า รถประมาณนี้ปีเก่าประมาณนี้นะครับเปลี่ยนเครื่องมาใหม่นะครับแล้วก็มีการทำมาประมาณนี้นะครับทางช่องมองว่าค่อนข้างดีนะครับเปลี่ยนเครื่องใหม่มาเป็นBD 25 หรือว่าฝาแดงนั่นเองนะครับรวมไปถึงระบบเทอร์โบนะครับแล้วก็อินเตอร์คูลเลอร์ที่ทำออกมาค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับไม่ดูรกแล้วก็ maintenance ง่ายนะครับไม่จุกจิก ถือว่าพร้อมใช้งานอีกหนึ่งจุดครับสำหรับเครื่องยนต์ก็อย่างที่บอกไปนะครับถ้าใครโอเคชอบแบบนี้นะครับ ก็ดีครับแต่ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรครับก็มองข้ามผ่านไปนะครับสำหรับ Big M คันนี้ ครับยังไงก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Big M คันนี้นะครับหากเพื่อนๆสมาชิกท่านใดสนใจยังไงนะครับก็ลองติดต่อเข้ามาพูดคุยกับทางช่องได้นะครับก็ยินดีนะครับที่จะไปรีวิวมาให้ดูนะครับสำหรับคันนี้ก็เป็นแค่ตัวอย่างประมาณหนึ่งนะครับสำหรับ Big M ที่ทางช่องเองนะครับก็กำลังจะไปถ่ายรีวิวมามีค่อนข้างหลายคันนะครับมีทั้งแบบเดิมใช้งานอยู่นะครับแล้วก็แบบจอดทิ้งนะครับก็จะมีหลายเรทราคานะครับก็ถือเป็นการเปิดตัวสำหรับ Big M ละกันนะครับก็เลยเอาคันนี้นะครับถ่ายมาให้ดูก่อนเนื่องจากเขามีความ สวยประมาณหนึ่งแล้วก็ไม่เดิมนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับทางช่องก็จะมีทั้งแบบเดิมแล้วก็แบบที่ดัดแปลงมาแล้วแล้วก็ทำมาแล้วประมาณหนึ่งถ้ายังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันอีกทีคลิปหน้าสวัสดีครับ